นี่เป็ดนายเด็กไหนเนี่ย เด็กไหนไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
บี้มันจะใจเดียวกันแล้ว
เออดิโคตรห้าวกันเลย
อืมแต่ละตัวนี่อย่างห้าว
เล่นก็เล่นด้วยกัน แล้วทำไมตอนเก็บต้องมาเก็บคนเดียวเนี่ยคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย น้อง พี่ชิวกับชิต้าไปไหนอะ
เห็นคุยกันอยู่ในบ้านน่ะ ไม่รู้ว่าวางแผนอะไรกัน
แล้วทำไมไม่มาช่วยกันเก็บเลย พี่ชิวอะตัวต้นคิดเลย อย่างนี้ต้องให้เลี้ยงน้ำเลี้ยงหนมและโทษฐานไม่ยอมมาช่วย เราอะเป็นผู้หญิงออกจะบอบบาง
ไม่เห็นบอบบางเลย ออกจะสตรองจะตายเจ๊อ่ะผู้หญิงแกร่ง
เฮ้ย นี่ว่าหรือชมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวได้เจอมวยถูกคู่แน่
แล้วพี่ชิวรู้ได้ไงว่าปากซอยมีอ่ะ
ก็พี่เห็นแล้วสงสัยเขาเพิ่งเอามาใหม่อ่ะ
ไปเอาอะไรไหมพี่ชิว
ไปดิปะไปแล้วก็ได้ปะ
เอาเอาจะไปไหนกันอ่ะ ไม่มาช่วยกันตักน้ำเลย พี่ชิวอ่ะตัวต้นคิดเลย ไม่มาช่วยกันเก็บอ่ะ
เออเออเออน้ำขิงก็ตักมาก่อนเดี๋ยวพี่มาช่วยเดี๋ยวพี่มานะไปซื้อของก่อน ไปละ
เอาไม่มาช่วยกันก่อนอ่ะ เอาเปรียบกันชัด
แล้วเจ๊จะตักน้ำทำไมอ่ะ มันก็มีที่ปล่อยน้ำเนี่ย แล้วทำไมเจ๊ไม่เปิดอ่ะ
ๆฮะ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
โอ้ยแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเจ๊ เจ๊อะตักน้ำต้นกล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ย
ก็เห็นเจ๊ตักอยู่มันเพลินน่ะ หนูก็เลยขี้เกียจบอก จะได้แข็งแรงไง
เออ ดีกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย แล้วทำไมไม่รอให้เจ๊ตักหมดก่อนแล้วค่อยบอกล่ะฮึโง่ตั้งนานเรา
เขาไม่ได้เรียกว่าโง่แค่ไม่รู้เฉยๆ
แล้วทำไมคนรู้ถึงไม่รีบบอกอ่ะ เจ๊อ่ะตักอยู่ตั้งนาน
<laughs> น้องขอโทษ
พี่ชิวแล้วพี่ชิวไปเห็นมาจากไหนอ่ะ
อ๋อพี่เห็นใน TikTok มาชิต้ามันไม่ได้แค่น้องบองตัวเดียวไงมันมีตัวอื่นด้วย
เฮ้ยจริงดิพี่ชิว
อืมแล้วทีนั้นอาบซาเขามาขายไงพี่ว่าเราจับมา battle กันน่ะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิพี่ชิวน่าสนใจดีอ่ะ
อืมใช่พี่ว่าสนุกแน่
ไปพี่ชิวเราไปซื้อกันดีกว่า
ใช่ไปเร็ว
ไป
นี่น้องพี่ชิวกับชิต้าไปซื้ออะไรกันอะ
แล้วน้องจะรู้ไหมเนี่ยน้องก็อยู่กับเจ๊อะ
เออเนาะเจ๊ไม่น่าถามเลย
แล้วก็รู้ว่าไปซื้ออะไรกัน
มาละมาเจอน้องเป็ดดีกว่าเจ้าบอง
ตัวอะไรอีกเนี่ยพี่ชิว
เฮ้ยนี่มันน้องเป็ดนี่ไปเอามาจากไหนอะพี่ชิว
ก็มาจากร้านเดียวกับน้องขิงแหละพี่อะจะมา battle กัน
รับรองงานเนี้ยมันเทิงแน่
ว่าไงเด็กใหม่ ว่าไงพี่บอมได้ข่าวว่าเจ๋งนะ ก็พอตัวช่วงนี้ก็ดังหน่อย ดังได้ไม่นานนะเดี๋ยวก็ตกกระป๋องแล้ว เออพูดอย่างนี้สักยกไหม ก็มาดิครับ เด็กใหม่นี่มันห้าวนะ ก็พอตัวครับ
พี่มันจะใส่เดียวกันแล้ว
เออดิโคตรห้าวกันเลย
อืมแต่ละตัวนี่อย่างห้าว
นี่เป็ดนายเด็กไหนเนี่ย เด็กไหนไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด เอ้าพูดงี้ก็มาเลยครับ ก็มาดินึกว่ากลัวมั้ง
เออ เออเอาเลย เออ ทำมันเลย
เฮ้ย เด็กๆทำอะไรกันอะเชียร์อะไรกันเนี่ย เชียร์มวยกันเหรอ เสียงดังเชียร์
จำไว้ว่าอย่ามาห้าวกับพี่นะไอ้น้อง
เอาแล้วเอาแล้วเป็ดโดนบอง้ใส่ร่วงแน่
เอาแล้วเอาแล ว
เอาแล้วไง
ทำอะไรกันอะ
เอาไง
โหแม่กำลังได้ feel เนี่ย
ใช่แม่
ได้ feel อะไรเสียงดังยังกับเชียร์มวย
ก็พี่ชิวดิแม่ ซื้อเป็ดมา battle กับบองอ่ะแม่
ฮะซื้อมาอีกแล้ววะ
เออนะแม่ตลกขำๆนะใครเครียด
คายกันบ่อยนะพวกเราอะเล่นอะไรไร้สาระ
ไม่ไร้สาระหรอกแม่ แม่ดูน้องเป็ดน่ารักจะตาย เดี๋ยวดูหนูทำอะไรให้ดู นี่ ดู
พวกเรานี่นะไล่กันไม่จนจริงๆเล่นอะไรชอบไร้สาระไปเลยไปรดน้ำต้นไม้เลยโอ้พวกเรานี่
กำลังเพลินเลยอ่ะ
ไม่ต้องบ่นเลยไม่ต้องพูดมากเลย เด็กพวกนี้สรรหาขยันมาเล่นจริงๆเลยไร้สาระ แล้วนี่อะไรเนี่ยบองนี่เป็ด เล่นไงเนี่ย
สวัสดีพี่เป็ด อ้าว สวัสดี บอง
เฮ้ยแต่มันก็สนุกดี
สวัสดี เฮ้ทำไร เราเป็นน้องใหม่ เพิ่งมาใหม่อ๋อเหรอยินดีต้อนรับ น้องใหม่ เฮ้กอดกันเฮ้รักกันรักกันรักกัน
โห ดูแม่เล่นดิ แล้วมาหาว่าพวกเราไร้สาระ
อืมไม่ต่างจากพวกเราเลย
เออ
ใช่
แล้วไม่แย่งพวกเราเล่นด้วยอ่ะ
มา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 ต้นไม้เถอะ
รดน้ำต้นไม้เถอะ